มาพ่อแม่พี่น้อง สบายดีและสวัสดีเด้อ เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้เฮาสิไปใส่บาตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ดต้นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮ็ดต้น ทิดมันเบิดรถบ่ เสียงชาวกินนี่ ฮะ ฮะ เสียงรถ หายัง กระเป๋า ไปโรงเรียนเด้อ เสื้อไผซะนี่ ฮะ แม่นเสื้อเจ้านะ อีหยังใส่เสื้อ ใส่เสื้อคือยากแท้ โอ้ นมใหญ่เพิ่น ยังบ่ได้เก็บบ่อนอยู่บ่อนนอนซุเพิ่น ลงใส่บาตรก่อนมาจังสิเก็บเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้ซุเพิ่นนอนอยู่หน้าโทรทัศน์นี่ มื้อนี้สิลงใส่บาตร มื้อนี้อาจจะบ่ได้ไปโรงเรียน ไป ไปได้ เพิ่นประกาศแล้ว หือ เอากระยามันได้เห็นยัง เอาแพรนี่ลูก สบายดีก่อน
สบายดีป้าลุง
เอาขวดแล้วก็เอามายกเอาขันดิ ผูกใส่นั่นน่ะ เออ
ทำเป็นเจ้า
ขันตัวน้อยอะเจ้า ตัวน้อย ตัวน้อย อ่ะ ยกไปซะ
นี่ฮะ
แม่น ไปเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไปใส่บาตร เอาไหมต้นนะลูก เอาหิ้วมือหนึ่งติ หิ้วไปแล้วก็ไปห้อยใส่รถ เออ เอาหิ้วเอานะ ถุงยางมันมีอยู่นะ หิ้วหูมันน่ะ เออ โอ้ย ไป ไป เอาไปยังก็ไปโรงเรียนติ สิไปยัง มียังบ่ได้ไป ไปยังบ่ไป ฮะ โอ้ย ใส่ส่งก็จะแม่นยะ แต่งเฮิงนะ ไป ออกไปลูก แม่สิล็อกเฮือน ไปโรงเรียนแหละ อย่าให้ฮู้นะว่าบ่ไปโรงเรียน ถือขันให้ป้าแน่ ป้าสิล็อกเฮือน ฮู้ว่าบ่ไปโรงเรียนระวังโลด เอาได้ไหมกุญแจรถนะฮะ คือว่าอีสิ
ดังคอ ดังคอ โอ้โห มันมีมาแหละ
ฮู้ว่าบ่ไปโรงเรียนเด้อ สิบ่ให้มาใกล้ โอ้ยมาพี่น้อง
คนขึ้นมาจากมึงแหละ
เฮ็ดหยัง
ถาม
สิไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียน
เออไปก็ไปได้
บ่ เขียนรถบังเขาไม่ใช่ปะ
มาแม่สิหอยมาลูกมา ไปปลาจอยยังบ่ตื่นบ่
ถ้าบ่ได้ไปมื้อนี้เฮ็ดบ่าวดินเนี่ยเฮามัน
คือใส่ใจแท้ โอ้มันไม่ขันเจ้าน้ำตกเลยค่ะ
โอ้เอา
อันนี้ก็หอยเป็นชื่อเลย หอโรงเรียนหรือว่า นักเรียนนี่ล้างหน้าล้างตาแล้วบ่นักเรียนนี่ ฮะ ล้างหน้าอยู่บ่นักเรียน
นักเรียนยังบ่ล้างหน้า
อันเชเอลกาเท่บ่ชนะแล้วไว้ชนะเอลก็เหยียบ โอ้ยจังแมน
จอย นอนอยู่นี่คักๆเรียนแต่ง
ทิศทิศทิศ ทิศ ไปเบิ่งกล้วยเบิ่ง เบิ่งกล้วยดูกล้วยชุกว่าถ้ากล้วยชุกก็ลงใส่บาตร วันนี้เขาอยากลงใส่บาตรน้ำพ่อแม่เนาะ ชุกบ่ลูกชุกบ่ ชุกบ่ชุกบ่ อ๋อ กล้วยหลายเครือแท้ กล้วยหลายเครือแต่ว่าบ่ชุก ไปพ่อแม่พี่น้องเลย ไปใส่บาตรกันเลยบาตรนี้เนาะ เฮ็ดหยังดุนะฮะ
ลองทอแต่ง
ทอแต่งทอเติงเลย เอาไหมของเจ้านี่
โอเค
เบิ้ง มาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ทอแต่ง
ห่วย
ทอแต่งห่วย
มาทอแต่งทอเติงหยังเดี๋ยวนี้ บ้า เอา เออแม่นะ
<laughs> อามุดต้องลิ้นมาดิ ทอแต่ง
ลงทางวัดเลย
เอาทอดลงไปเลย มันยางลงจากวัดเลย
ขี่รถน้ำกันก็ว่าว่า
เอ้าแบบอายคนเนาะ
ใช่อาย
เอ้า
บ่ชอนนะ มันจะไปน้ำบ่นี่ เจ้าก็จับยกเอาไว้ขันเจ้า
เออเนาะ
ก็ลงมาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออวันนี้คนบ่หลายปานใด คนบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นใส่ก่อน ใส่เป็นวันโกนเลย น้องสาธิตก็มาใส่บาตรนำ คนบ่หลายปานใดเนาะ มันเป็นวันโกน ก็เลยบ่หลาย
ตังคันทีโส อิตินา จิตวา มุนินโท ตันเตสะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริง คะชะวะรัง อาติอันตะภูตัง ตาวากีสกา สานิวัติตาดุนันตัง เมตัมโปเกสา อิตินา จิตวา มุนินโท ตันเตสะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลา
โอ้ มื้อนี้คนบ่หลายปานใดเนาะมื้อนี้ ไป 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 เด้อ เด้อ เมียลุงเฮิม คนบ่หลายปานใดก็ได้ บ่ได้ชิงกันปานใด โอ้ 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 นางพาไปแหละ <laughs> ว่าไปเลย <laughs> เออ นั่งตีตะหมาดกัน ตีตะหมาดจับดีก็ลูกนะ เห็นยัง <laughs> ตัวก็ปวดแข้งปวดขาเพราะตัว เฮ็ดหยัง
หันเข้า
นึกว่าสิลักกินน้ำ
เฮาหันเข้า
สิลักกินน้ำหยาดนะ
กินแล้ว กิน
อาสิเป็นหยัง
เกี่ยวกับ
แล้วกินหยัง
เวียกงานเนาะ หรือว่ามีการข้าวที่ทั้งหลายเนาะ
เอามีหยังคือหมุนหยังหมุนชาแท้ลูก
บ่ เฮาหมุนเข้า
ว่า เออ หมุนเข้า
มันออกอีกเด้
เฮ็ดหมุนแน่นโพดเด้
จุกเองเอา
โอ้ย มันผิดหลอกมันเด้
อ่ะ ลองหันดู
บ่
บ่ ลองเบิ่ง
เจ็บข้อมือนะ ว่าแน่นแล้วเนาะ เดี๋ยวหมุนแน่น
มันแน่น จะเอามือนี่ใคร
เอาไว้หยาดลูก ไว้เฮ็ดน้ำ น้ำหยาด
กินก่อน
กินแล้วละ
เฮ้ย
กินก็ได้ สิเป็นหยัง แม่เปิดเลยเด้ แม่เปิดเทนใส่น้ำบูชาเด้ ฮะ
ມື້ນີ້ພວກເຮົາ ຫຼືວ່າ
ລົງມາໃສ່ບາດວັດສິນຄັ້ງແລກ ດຽວເພິ່ນໄດ້ອ່ານຕົ້ນທ້າວສາທິດ.
ໂອ້ ແລ່ນນະເຮົາ
ຖ້າຟັງເດີ.
ແລ່ນນະເຮົາ.
ຮະ?
ແລ່ນນະເຮົາ.
ແລ່ນຫຍັງ?
ໄປເລີຍ.
ເຈົ້າເຮັດກະລອກກະແລກບໍ່ໄປຕາຍ. ເຈົ້າ ຕອນເພິ່ນນັ້ນອ່ານຊື່ເຈົ້າ ເຈົ້າກໍນົບມືເອົາແຫຼະ. ກໍຊິແລ່ນ ແລ່ນເຂົາຍັງເບິ່ງແລ້ວ ນັ່ງຢູ່ຊື່ແລ້ວບໍ່ ເຂົາບໍ່ເບິ່ງ. ອາຍນະ ບໍ່ອາຍ. ອັນໄປຫຼິ້ນໃນຕົ້ນມະຂາມ ອັນຂີ້ໂອນນະບໍ່ ອັນອາຍກວ່າ ເຂົາເບິ່ງ. ໄອ້ທິດ ເຖົ້ານັ້ນລາວເວົ້າຄືລາວຢາກນອນ. ໄດ້ຫົມມາເນາະ. ສາທິດ ນົບມືເອົາໜ້ອຍແມ່ ເຂີນຫຍັງນະ? ນົບມືຈັບດີ ນົບມື ເຂີນຫຍັງນະ? ຟັງແດ່.
ຕົ້ນທີສອງ ອຸທິດດວງວິນຍານໃຫ້ຍ່າພິມ ແລະ ຕົ້ນທີສາມ ອຸທິດດວງວິນຍານໃຫ້ພໍ່ຕູ້ຄຳ ບ້ານປ່າຫວາຍ ຂໍໃຫ້ຮອດໃຫ້ເຖິງ
ແລ້ວ
ໃຫ້ມາຫາເປົາດ້ວຍເຖີດ.
ອ່ານຕົ້ນນ້ອງສາທິດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ.
ເຊີນາງສັນ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ
ເອົາມືລົງບັດນີ້ລະ
ໄດ້ສ້າງຕົ້ນ
ເອົາແລ້ວແຫຼະ ເຂີນຫຍັງນະ?
ຕົ້ນທີໜຶ່ງ
ຮະ? ເອີຍ ເພິ່ນອ່ານຊື່ ຊື່ກໍເຂີນ ອ່ານຊື່ເຈົ້າຂອງກໍເຂີນຈົນເນາະ ເຮັດຫຍັງບໍ່ຖືກ ເກົາຫົວເກົາຫາງ. ສາທຸ ໂຕໄດ້ຍິນຊື່ໂຕກໍນົບມືເອົາແຫຼະ ຊິເຂີນ.
ໃຫ້ມາຫາ ຕິໂຍ ວິວັດຊັນຕຸ ສັບພະໂລໂຄ ວິນັສສັນຕຸ ມາເຕ ພະວັດວັນຕະລາໂຍ ສຸຂີ ທີຄາຍຸໂກ ພະວະ ອະພິວາທະນະສີລິສະ ນິດຈັງ ວຸດທາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂລ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ. ອາຍັງຈະໂຂ ທັກຂິນາ ທິນນາ ສັງຄະມິ ສຸປະຕິດຖິຕາ ທີຄາລະຕັງ ຫິຕາຍະ ທາທານະໂສ ອຸປະກັບປະຕິ ໂສ ຍາຕິທຳໂມ ຈະ ອາຍານິກະ
ນົບມືໄດ້ໄໝ?
ເປຕານາ ພຸດທັດສະ ກະຕາ ອຸດຕະລາ ປະລັນຈະ ພິກຂູນາມະນຸປະກິນຍາໂຕ ຫິ ສຸຍັງ ກາໂຕ สาธุ สาธุ ผู้ข้าอยากน้ำใสเป็นนิจ ขอให้นางธรณี ที่ทำมาไว้ ขอให้นางผู้ข้าได้ไปงอนโงดก็โสดและฟังว่า ขอให้ไปส่งบิดามารดาและพ่อแม่ ทั้งเฒ่าแก่และชายา ทั้งผู้ชายและผู้โสด ขอให้กำเนิดในวัฏสงสารอันใดก็ดี คือกันโตกันและโตดี โตที่และโตปลอม โตว่าและโตเป็น โตเป็นและโตตา โตอยู่น้ำและโตอยู่บก ขอนรก
ຢາດໃຫ້ມັນອອກຈັບດີ
ຂໍໃຫ້ສັບພະສັດທັງຫຼາຍຈົ່ງຫຼີກເວັ້ນ 780,000 ຈັກກະວານ ຂໍໃຫ້ເຖິງປະລິນິບພານັງ ປະລະມັງສຸຂັງ ນິບພານະປັດຈະໂຍ ໂຫຕຸ.
ສາທຸ ສາທຸ. ອິມັງ ພຸດທະວະລັງ ສະມາທິຍາມິ ຄັດສະທາມິ ມະຍັງ ພັນເຕ ອະພຸດທາມະ ພະຫຸສີຕາມະຍັງ ພະຫຸກະລະນີຍາ
ຍະຖາກາມິສຸໂລກະລັງ ຍະຖາ
ສາທຸ ພັນເຕ ອາຍັງສັກກະໂລ ໂອກາສາ ອາລາທະນັງ ກະໂຣມະ ອາຍັງສັກກະໂລ ໂອກາສາ ອາລາທະນັງ ກະໂຣມະ ອາຍັງສັກກະໂລ ໂອກາສາ ອາລາທະນັງ ກະໂຣມະ.
ຍົກຂຶ້ນຫົວ ໄປ
ເນາະ.
ເທນ້ຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໃສ່ບາດແລ້ວ ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ໃນການສ້າງສາພັດທະນາ
ໄປ ເຈົ້າ
ຈະໄດ້ເດີນທາງ
ໄປເອົາຂອງກ່ອນ.
ມື້ວານນີ້
ໄດ້ຊື້ກັບເຂົ້າໄວ້
ຂໍໂທດເນາະ
ໃຫ້ 6,000
ປີແລ້ວນີ້ເພິ່ນກໍໄດ້ສືບທອດມາເນາະ ແລະປີນີ້ ເພິ່ນກໍວ່າການເກັບກ່ຽວເຂົ້ານາປີ
ເອົາເຂົ້າ ເອົາກັບຂ້າວກ່ອນ.
ກໍໄດ້ສືບຕໍ່ໃຊ້ເປັນເຄື່ອງ
ເຈົ້າຊິເອົາຫຍັງ?
ໄປຮອດພູຕະດອຍ
ຖື
ເນາະ ຮອດແຈໂຮງໝໍເນາະ.
ດຽວ ດຽວ ຈະເອົາເງິນ
ເອົາ ບັດເຮົາກະ
ໄປຖ່າຍຢູ່ລົດກໍໄດ້ລູກ ຖ່າຍຢູ່ຮົ່ມ. ເອົ້າ ນັກຮຽນຄືຍັງບໍ່ໄປນີ້ນະ? ຮະ?
ເອີຍ ເຈ້ເອີຍ ເງິນບໍ່ໄດ້ຕິດໜີ້ ເອົາກໍເດີ.
ໃສ່ຊຸດນັກຮຽນຊື່ໆ ບໍ່ຈັກນີ້ບໍ່? ແຕ່ລະມື້ນີ້ລົງມາຫຼິ້ນແຕ່ວັດບໍ່ຈັກນີ້. ເອີຍ ປານນີ້ຍັງບໍ່ໄປໂຮງຮຽນຢູ່. ຖ່າຍຫຍັງອັນນີ້ນະ? ຖ່າຍຫຍັງ? ຖ່າຍຫຍັງ? ບ້າ ເອີຍ ລົງຮຽນພັດຖ້າໄປຫຼິ້ນ. ສອງ
ກີ້ວ່າມຶງໄປ
ມຶງຢູ່ໃສກິນນີ້ນະ? ອັນນີ້ມັນ 8 ໂມງກວ່າແລ້ວ ຍັງບໍ່ໄປໂຮງຮຽນຢູ່. ໄປແມ່. ໂອ້ຍ ເກເລລະ ໃສ່ຊຸດນັກຮຽນຢ່າງດີ ແຕ່ມາລົງມາຢູ່ວັດ.
ປະກາດຊື່ປະກາດສຽງ.
ໄປແມ່ ໄປໂຮງຮຽນແມ່.
ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ ມີຂອງຢູ່ຂອງຂາຍບໍ່? ແຕ່ມາແລງນີ້ກໍຊິບໍ່ມີ
ຄັກແລ້ວອັນນີ້
ກໍມີຢູ່ທາງ
ໄປນັ່ງຖ່າຍລົດພຸ້ນລູກ.
ເພິ່ນໄຫຼເຮືອໄຟ ແລ້ວກໍລອຍກະທົງ ເພິ່ນກໍງານໄດ້ເນາະ ຢາກເງິນຢາກ
ນຶກວ່າໄປໂຮງຮຽນແຕ່ເຊົ້າ
ໄປທາງຕະຫວາຍນະ ເພິ່ນປະຕິບັດທຳກະໄປໄດ້ເດີ ທາງຕະຫວາຍເດີ. ວ່າເຮົານີ້ກໍມີການວຽນທຽນ ຈັ່ງຊັ້ນກໍຂໍແຈ້ງຂ່າວໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານນ້ອງໆ ນັກຮຽນນັກສຶກສາ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເດີ ກະເຈ້ຍເດີ ທາງຈຸລາວັດເດີ ປັນເຈ້ຍເນາະ ມາເຮັດມາ ບໍ່ໄດ້ປ່າ.
ໄປເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍໃສ່ບາດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ກິນບໍ່ໄດ້ເນາະ ເອົາກະອາໄສມັນໃສ່
ໃສ່ ເຈົ້າເອົາແລ້ວກຸນແຈນະ.
ປັນເຈ້ຍກໍເພື່ອເດີ.
ເມືອແລ້ວແຫຼະ ເຈົ້າຊິຂັບບໍ່?
ເພື່ອມາໃຫ້ແດ່ເນາະ ເພື່ອໄດ້ເນາະ ສາມໂຕໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປມື້ນີ້ນະ.
ສາມໂຕມັນຫຍັງກະ ມັນລະຄົນກັບຄືກັນເລີຍ
ໄປລູກໄປ
ເນາະ. ໂອ້ຍ ຊື້ເລກສາມໂຕ ລາງເທື່ອໄດ້ສາມໂຕກໍມີໄດ້ເນາະ ເຮົາມາບໍລິຈາກເປັນໂມທະນາທານ
ແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ສາມໂຕມັນຢູ່ໃນໃສກັນ
ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິຈົບຄລິບໄປແລ້ວ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວທອງຄືເກົ່າເດີເນາະ. ໄປລະ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ໂດຍ.